แค่ลงคลิปลงโพสต์เฉยๆ ก็ได้เงินมาใช้เกือบ 20,000 บาท มันคือฟังก์ชันการสร้างรายได้จากเนื้อหาบน Facebook ในปี 2026 นี้ไม่ว่าคุณจะโพสต์คลิป reel โพสต์ภาพ โพสต์ข้อความหรือโพสต์สตอรี่ ถ้ามีคนเข้ามาดูมีคนมาคอมเมนต์ คุณก็จะได้เงินค่าขนมง่ายๆเลย แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าจำนวนยอดเงินเนี่ยมันมาตามจำนวนการเข้าถึง ถ้าการเข้าถึงเยอะ คุณก็ได้เงินเยอะ จากประสบการณ์ตรงของผมเองเนี่ยอาจจะไม่ถูก 100%นะ รูปภาพแค่ 1 ภาพของผม ยอดดูประมาณ 1.3 ล้านคน ได้เงินมาประมาณ 16 ดอลลาร์ ก็ราวๆประมาณ 500 บาท ส่วนคลิปวิดีโอ 1 คลิปของผม ยอดวิวก็ประมาณล้านเจ็ดได้เงินมาประมาณ 49.87 ดอลลาร์ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,800 บาท ดังนั้นสรุปแบบง่ายๆเลย ถ้าทำภาพหรือข้อความทุกๆการเข้าถึง 1 ล้านคน คุณก็ได้เงินประมาณ 400 บาท ส่วนทำวิดีโอ reel ที่มีความยาวเกิน 10 วิ ถ้าต่ำกว่า 10 วินาทีมันสร้างรายได้ไม่ได้นะ 1 ล้านวิวก็จะได้ประมาณ 1,000 บาท แต่ถ้าโพสต์หรือคลิปนั้นมีคนคอมเมนต์มากยิ่งขึ้น ยอดเงินก็จะได้สูงกว่าที่ผมบอกไป และทั้งนี้มันจะมีระบบโบนัสให้ด้วย ถ้าคุณทำเงินไปถึงระดับหนึ่งตัวระบบจะทบเงินให้อีกจำนวนหนึ่งเลย ถ้าคำนวณคร่าวๆอยากได้เงินใช้ประมาณเดือนละ 10,000 บาท คุณก็ต้องทำยอดการเข้าถึงหรือยอดวิวให้ได้ประมาณ 8-10 ล้านคนต่อเดือน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมี AI เข้ามาช่วยแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น และนี่ว่าผมจะลองทำ challenge 1 เดือน 100,000 บาท ผมเคยทำยอดได้สูงสุดประมาณ 5-6 หมื่นบาทต่อเดือน ถ้าใครอยากทำเงินจากวิธีการนี้ก็กดติดตามกันไว้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกับ challenge นี้ว่าผมทำอะไรไปบ้าง